สวัสดีครับวันนี้ผมร้าน NBmotorshop นะครับ มี Yamaha Xmax300 มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นรถจัดทรงซิ่งทั้งคันนะครับ จัดทรงไปก็มีชิวสีเขียวใส่พร้อมน็อตเลสนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นสีเขียวนะครับชุดสีขาวมุกชมพูนะครับ12 ชิ้นเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเงาๆฉ่ำๆเลยนะครับสีดำผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นสี 2K นะไม่ใช่สีศูนย์นะครับ ล้อสีแดงแก้วนะครับเบิกให้ใหม่ลายริ้วรอยรัดด้วยยาง RC นะครับอันนี้แล้วก็โหลดหน้า2 นิ้วนะครับ หล่อๆเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่หล่อเลยเป็นท่ออะตอมนะครับไทเทเนียมแท้ทั้งใบนะครับ full ไทเทเนียมนะครับรถเครื่องเดิมด้วยนะครับ เครื่องใส่กิ๊กเลยนะครับโช้คหลังเป็น Öhlins ตัวเทียบตัวแก๊สแท้นะครับหมุดสีเขียวตัวนี้มีรับประกันให้6 เดือนนะครับรั่วแตกซึมผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ด้านบนเป็นเบาะปาด2ตอนโครงแท้ได้สีแดงนะครับ ผูกปีเนียไม่เรียบร้อยนะครับภายในสะอาดไม่มีรูนะครับ เดี๋ยวมาดูรถวิ่งกี่โล รถวิ่ง 12,000 โลวิ่งน้อยมากๆนะครับรถคันนี้เป็นรถเครื่องเดิมนะครับไม่ใช่รถทำเครื่องนะครับไม่เคยแกะเครื่องเลยนะครับข้างก็เดิมนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังเสียงท่อก่อนนะ เสียงเพราะอยู่แล้วว่าท่อแบรนด์ดังนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับเปิดราคาที่ 159,000 บาทนะครับสดผ่อนก็ทักมาถามได้รถคันนี้ดาวอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับถ้าเครดิตไม่ดีก็ทักมาคุยหลังไมค์ก่อนนะครับอัตราการผ่อนเดี๋ยวผมขึ้นให้ทางขวาหน้าจอนะครับเพื่อนๆถูกใจรถคันนี้นะครับไม่ชอบสีหรือว่าไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในรถคันนี้สั่งผมเปลี่ยนตามใจลูกค้าได้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางร้านนะครับขอบคุณครับ